สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่อง nongpo channal กันอีกแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคำที่จะถ่ายคลิปนะทุกคน วันนี้นะเราก็ลงคลิปไปก่อนนะทุกคนไม่ใช่วันของเราก็ไม่เป็นไร วันนี้เราจะลงคลิปวันจันทร์วันอังคาร วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นะทุกคน ก็เป็นยังไงบ้างคะตอนเปิดเทอมสนุกไหมล่ะ ก็ใครที่สนุกก็ดีเหมือนกันทุกคนได้เรียนรู้จากโรงเรียนนะทุกคน ก็ใครที่มาดูคลิปนี้เนี่ยแบบใครที่มาดูคลิปนี้ที่ก็สนุกเหมือนกันนะโอ้ยว่าไปไอ้ทุกคนอะไรเนี่ย What หนูเนี่ยก็แบบยังไงดีอะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหายตัวนั่นแหละทุกคนเราก็ขอให้ทุกคนเนี่ยที่เปิดเทอมอยู่เนี่ยก็ให้แบบมีความสุขสำหรับการเรียนของเรานะทุกคน ก็แบบยังไงอ่ะก็ใครดูคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมติดตามกด subscribe ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเราไปนะคะทุกคน ก็อย่าลืมไปติดตามช่องเวียบ็อกคุงนะคะทุกคนอย่าลืมติดตามช่องหนูด้วยนะเพราะว่าจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรากดกระดิ่งให้ด้วยนะทุกคนรักนะจบจบบ๊ายบายขอบคุณนะที่มาดูช่องหนูเยอะๆนะเดี๋ยวต้องขอบคุณมากๆเลยนะบ๊ายบายเจ็บไปนะคิดถึงเปิดเรียนน่ะหนูก็จะเปลี่ยนวันนะทุกคนนะทุกคนเดี๋ยวจะเปลี่ยนวันที่มันเป็นวันไม่บอกหรอกนะทุกคนจะเปลี่ยนวันจะเปลี่ยนวันจะเปลี่ยนวันนะฮะบ๊ายบายบ๊ายบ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 าย